ไม่รู้มีโรคประจำตัวด้วยเหรอ
นะ ต้นไม้น่าจะไปเนี่ยตอนนี้ อ่ะสวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลวชิระนะแต่เรามาจากอีกมุมหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ยืนอยู่บนถนนสามเสนนะ มุ่งหน้ามองไปทางราชวิถีนะก็คือมองเข้าเมืองไปนะ ทางขวามือก็เป็นโรงพยาบาลวชิระ ทางซ้ายมือก็เป็นสถานีตำรวจตรงหน้าก็เป็นสถานีรถไฟฟ้า โรงพยาบาลวชิระ ที่เห็นแม่กำแพงอยู่เห็นรูกลมๆนี่คือท่อประปา นะแล้วก็จุดที่ดินทรุดอยู่ข้างล่างนั้นตรงนี้คือถนนสามเสนที่ทรุดลงไปนะครับ ก็อาการตอนนี้ก็ดำเนินการเสริมความมั่นคงของด้านใต้อยู่นะ ไหนช่างปราดทำอะไรบ้างนะตอนนี้
เอ่อกำลังเกลาจะเกลาคืนนี้ครับผมเสา
คำว่า grout คือเอาเอาซีเมนต์
เอ่อซีเมนต์ในเคสนี้จะเป็นโซเดียมซิลิเกตครับครับลงไปครับ
โซเดียมซิลิเกตที่มันแข็งตัวเร็ว
ครับ
ฉีดลงไปเพื่อให้
ครับ
ไอ้บริเวณพื้นดินนอกอุโมงค์เนี่ยแข็ง
ครับครับไอ้ตัวที่เป็นโพรงที่มัน
ก็จะทำรับหนัก
loose นะครับครับ
อ่าจะทำให้แข็งแรงแล้วก็น้ำไม่ไหลไม่ไม่มีตัวกดเข้ามาในอุโมงค์คิดว่าจะเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย
น่าจะอีกสักสองวันครับเสร็จแปดหลุมตอนนี้เสร็จคืนนี้จะเกลาสี่หลุมครับ
โอเคแล้วต้องเอ็กซเรย์เพิ่มไหมหรือไง
เอ่อยัง
ให้มั่นใจว่ามันนี่โพรงนะ
ไอ เจาะดินลงไปเนี่ยก็พอรู้แล้วมีตัวอย่างยิงขึ้นมาแล้ว
เราเจาะดินได้กี่หลุมแล้วครับ
เอ่อตอนนี้สี่จากแปดครับ
โอเค ก็ตามแนวคือคือนี่อันนี้แนวอุโมงค์คือตัวไอ้สี่เก้าเจ็ดนั่นใช่ไหม
ประมาณนั้นครับ
อันนี้คือแนว center อุโมงค์อยู่ข้างๆกับท่อประปาเนาะไอ้ตัวเลขเก้าเจ็ดนะ
ครับ ครับ ถ้าไอ้ตามวันลงมาเลขเก้าเจ็ดลงมาเนี่ยจะเห็นตัว C หัวตัว C นะนั่นคือ center ครับครับ
อ๋อคือ center line เพราะตอนนี้เรายืนอยู่ center line อุโมงค์ตรงนี้อืม ตรงนี้เลยแล้วก็เขาก็เจาะข้างๆแล้วก็ฉีด grout ลงไป ตอนนี้ดินมันยังสไลด์อยู่ไหมเนี่ยทั้งด้านซ้ายด้านกลางเนี้ย
ด้านนี้มีไอ้ก้อนนั้นหล่นลงมาแต่ไม่ได้ตอนนี้ค่าที่วัดจากสปภมาเนี่ยค่อนข้างนิ่งๆครับ
แล้วเสาอ่ะเสาของสถานีเป็นไง
เสาต้นที่สี่ไม่ขยับเลยครับตั้งแต่เมื่อวาน
จริงเหรอไม่ขยับเลยเหรอ
ครับครับครับ นี่ดูตัวเลขจากพี่พี่วัดฮะ ไอไอเสาต้นที่สี่นี่มันไม่ได้ขยับอะไรเลยใช่ไหมฮะ
เสาต้นสี่มันขยับนิดหน่อยไหมเหรอ ขยับ นิดหน่อยใช่ไหม
ครับ
อืม
ดินสไลด์ลงมาเมื่อตอนสัก บ่ายโมง
ไม่เยอะมาก
ไอ้ก้อนนั้นนะครับครับแล้วก็อยู่ตรงนั้นครับ
นี่เรากังวลตรงนี้ก็มีรอยแคร็กนิดหน่อยแต่ก็คอยมอนิเตอร์อยู่นะฝั่งถนนสามเสนก็มีการปักอันนี้เพื่อไว้ทำ survey อันนี้เป็นหมุดเพื่อดูว่ามันมีการเคลื่อนตัวของถนนตรงนี้ไหมก็สามจุดใช่ไหม
หกครับหก
หกจุดเหรอ
ครับ
ทำเพื่อดูว่าถนนมีการเคลื่อนไหวไหม ก็มีรอย crack เพิ่มนิดหน่อยแต่ว่าบางทีมันก็อาจจะเป็นการ ทรุดเพื่อให้เกิดเสถียรภาพนะอืม โอเค เฮ้ยท่านผอเล่าเล่าเหตุการณ์ไฟไหม้คอนโดเมื่อวานให้ฟังดีเป็นยังไง
เมื่อวานเหรอครับก็
เออ
พอได้ได้รับแจ้งเนี่ย ทางเจ้าที่เราก็ไปถึงที่เกิดเหตุก่อนสิบนาทีนะครับ
ก่อนสิบนาทีจากแรกใครแจ้งใครแจ้งครับ
ครับ เอ่อทางมีแจ้งมาที่ศูนย์วิทยุพระรามครับ
อ่าเป็นคอนโด
มีพระรามก็แจ้งแจ้งเกิดคอนโด
สูงกี่ชั้นครับ
สูงสามสิบแปดชั้นครับมีเหตุเกิดที่ชั้นสิบหก
เป็นห้องเดียว
ห้องเดียวเอ่อตัวตัวแรกเนี่ยที่แจ้งมันเกิดห้องเดียวแล้วมันลามลามห้องด้านข้างด้วย
อ๋อเป็นสองห้อง
กลายเป็นสองห้องครับเพราะ
แล้วมีคนอยู่อาศัยไหม
ในตอนเกิดเหตุไม่มีครับแล้ว
ในห้องไม่มีคนอ้าว
ครับทางทาง
ก็ตอนเกิดเหตุไม่มีก็ต้องไม่มีดิ
ครับตอนตอนไปผู้จัดการเขาบอกเขาพังพังประตูเข้าไปเพื่อเอาตัว
เออ
ถังดับเพลิงเนี่ยไปฉีดพอไปฉีดแล้วเนี่ยมันโดนควันตีกลับ
ไม่ไหว
กลับไม่ไหวก็ต้องถอยมาพอพอถอยถอยมาเนี่ยเขาถึงค่อยแจ้งมันก็เลยมีมีระยะเวลาช้า
อ๋อคือไปเผชิญเหตุก่อน
ครับ
คือตามหลักต้องแจ้งเลยแล้วค่อยไปเผชิญเหตุถูกไหม
ครับ
คือต้องต้องแจ้งเหตุก่อนแล้วค่อยไปเผชิญเหตุจะได้ไม่เสียเวลาไปอ่ะพอถึงแล้วไงต่อพอถึง
พอพอเสร็จแล้วพอไปถึงเนี่ย เจ้าเจ้าที่ขึ้นไป น้ำในระบบของอาคารไม่มีครับ
คือท่อ riser ไม่มีน้ำ
จะไม่มีน้ำครับ
อ่าแล้วทำไง
พอไม่มีน้ำเราก็ต้องใช้น้ำจากวิ่งจากทางรถดับเพลิง
อัดเข้าไป
ตอนแรกก็เอาเอาอัดอัดเข้าไปในระบบพออัดเข้าไปเนี่ยในในระบบเนื่องจากว่าเหตุทาง เจ้าที่อาคารเขาบอกว่ามันมีท่อมันแคกมันเลยทำให้ให้สูญเสียน้ำระหว่างทางพอไปถึงเนี่ยน้ำออกออก ออกไม่ไม่แรง
อ่า
พอไม่แรงเราก็ใช้ตัวรถบันไดเนี่ยเก้าสิบเมตรเนี่ยขึ้นขึ้นไปฉีดข้างนอกครับช่วยช่วยทาง
อัด อ๋อฉีด ถึงไหมเก้าสิบเมตรถึงแล้วไหม
ถึงครับถึง
กี่นาทีกี่นาทีรถเก้าสิบเมตรไปถึงครับ
ก็ไอ้รถเอ่อเก้าสิบเมตรเนี่ยไปถึงประมาณสักเกือบสิบห้านาทีได้ครับ
มาจากบางแค
จากบางจากธนบุรีครับ
อ๋อ ธนบุรีเหรอ
ครับ
แล้วฉีดเข้าไปแล้วก็ดับ
ครับแต่ว่าไปไประหว่างนั้นน่ะเข้าถนนด้านหน้าไม่ได้เพราะมันติดสายไฟความสูงเลยต้องไปเข้าอีกอีกซอยหนึ่ง
อ๋อเสียเวลาหน่อยนึง
ครับ เสียเวลาหน่อยครับ
แต่ตึกนี้ไม่มีสปริงเกอร์เหรอ
ตัวสปริงเกอร์มีครับแต่ว่าระบบพอระบบน้ำน้ำในท่อมันไม่มี
อ๋อมีสปริงเกอร์
ครับ
แต่ไม่ทำงาน
ไม่ทำงานเพราะน้ำมันไม่มีน้ำ
อ๋อคือปกติตึกสูงอันนี้มันต้องสู้จากภายใน
ครับ
ตามหลักนะตึกสูงพวกสามสิบกว่าชั้นเนี่ยมันต้องสู้จากภายในคือระบบสปริงเกอร์ระบบไอ้ผนังกันไฟอะไรเงี้ยนะ
ครับ
แต่สปริงเกอร์ไม่ทำงานแล้วสุดท้ายดับด้วยน้ำจากด้านนอก
ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงมีผู้เสียชีวิตเพราะอะไร
ผู้เสียชีวิตเนี่ย เอ่อไปเสียชีวิตอยู่ที่ชั้นสามสิบเดี๋ยวที่สามสิบสามครับ
เหรอ
แล้วก็เนื่องจากห่างจากตัวชั้นที่เกิดเหตุนะค่อนข้างไกล แล้วก็ตัวตัวควันตรงนั้นนะไม่ไม่มีกลุ่มควันที่ที่หนาแน่น
โอเค
ดูจากเขม่าก็ไม่มี
แต่เราขึ้นไปช่วยมา
กลับไปช่วยมา
แล้วก็เดินแล้วก็แบกลงมาแต่ยังไม่เสียชีวิต
ใช่ครับ ตอนตอนนั้นก็ปั๊มปั๊มมาปั๊ม ซี พี อาร์ เนี่ยยังยังมีชีวิตอยู่มีมีนั่นอยู่ขึ้นมา
ถึงด้านล่าง
พอมาถึงด้านล่างก็ส่งขึ้นรถ
โอเค
ambulance ครับ
ได้อ่ะไปถอดบทเรียนหน่อยว่าทำไมมันถึงมีปัญหานะแล้วก็แต่ก็ยังดีไฟไม่ลามใช่ไหมแต่ว่าเอออยากรู้ว่าผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นเพราะอะไร
ครับ
ทำไมไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนึงก็ได้แล้วทำไมน้ำในสปริงเกอร์ไม่มีในระบบ
ครับ
ได้มีการซักซ้อมไหมนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลแล้วเดี๋ยวเผื่อจะได้ไปปรับปรุงที่อื่นต่อไปนะ
ได้ครับครับ
โอเคก็เป็นเคสอาคารสูงที่ไม่ค่อยได้เกิดขึ้นเท่าไหร่นะแต่ก็ต้องเนี่ยคืออาคารสูงเนี่ยอย่าอย่ารอมันตามหลักคือมันรอพนักงานดับเพลิงไม่ได้เพราะว่ามันต้องสู้จากภายในตึกเองก็คือระบบสปริงเกอร์อะไรที่มันต้องดับก็เลยเป็น active ไฟ นะก็คือต้องใช้ระบบที่ active ก็คือป้องกันแล้วก็มีระบบ passive ก็คือพวกผนังกันไฟต่างๆไม่ให้ไฟลามไปห้องต่างๆใช่ไหมแล้วก็มีพวกระบบทางหนีไฟซึ่งคนสามารถหนีออกมาได้เอ๊ะเรามีคนหนีมาทางหนีไฟไหม
ก็ในหนีไฟก็มีประชาชนลงมา
ลงมาได้ใช่ไหม
ครับ
ครับ โอเค วันนี้สถานการณ์ก็ที่ไซต์ก็ไม่มีอะไรมากก็คือถ้าเกิดเขาอัด grout เสร็จก็ดินเสถียรมากขึ้นก็น่าจะดำเนินการถมกลับคืนได้นะ แล้วส่วนด้านล่างอุโมงค์ก็เป็นหน้าที่ของทางผู้รับเหมาทางรฟม.ก็ต้องดำเนินการสร้างความมั่นคงเพื่อเตรียมมาซ่อมแซมต่อไปนะครับมันจะได้เห็นข้างหน้าเนี่ยก็คือสถานีนะเป็นกำแพงสถานีที่มันอยู่ขวางถนนอยู่เลยอยู่ที่ระดับพื้นแล้วข้างล่างก็จะเป็นอุโมงค์สองอุโมงค์ที่วิ่งเนี่ยยาวตลอดสามเสนเลย ไปเลี้ยวซ้ายที่ไหนเนี่ยที่แบงค์ชาติใช่ป่ะ
แยก แยก
บางขุนพรหม
ใช่ครับผมเออไม่ใช่บางขุนพรหมแล้วไปเลี้ยวซ้ายตรงแยกบางลำพูครับ
แยกบางลำพู
แล้วเข้า เอ่อ
พระสุเมน
ถนนถนนพระสุเมรุครับ
พระสุเมน
ครับแล้ว
แล้วก็ไปลอดแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหนเนี่ย
ของผม ข้างๆสะพาน
สะพานพุทธ
เอ่อสะพานพระปิ่นเกล้าครับผม
เฮ้ยไม่ใช่สะพานพุทธเออ
เอ้ยไม่ใช่สะพานพุทธครับสะพานพุทธเส้นนี้สะพานพุทธของอีกสัญญาหนึ่งครับ
ได้ โอเคแล้วก็ไปออกที่ฝั่งธนแล้วก็ไปที่สุขสวัสดิ์
ครับ ครับ
เออก็เป็นม่วงใต้
บางบูรณะครับม่วงใต้ครับ
นะ โอเค
ไอ้ปิ่นเกล้านั่นสีส้ม
ครับ
ครับ
ถ้าเกิดเรา grout เสร็จก็น่าจะเริ่ม backfill ได้ถูกไหม
ครับผมครับ
แล้วแล้วรื้ออ่ะรื้อตัวนี้เอาไง
หรือเดี๋ยวพอ grout เสร็จจะเริ่ม backfill แล้วก็จะได้มีแพลตฟอร์มในการรื้อได้ดีขึ้นเร็วขึ้น
อ๋ออ๋อ คือ backfill ของหมาย backfill คือถมกลับถูกไหม
ครับ ครับ
ที่การถมกลับเนี่ยก็จะมีน้ำหนักกดเพิ่มลงไปนะสมมติว่าทรายก็สองตันมั้งเม็ดหนึ่งได้ไหมสองตันได้ไหม
ได้ได้ครับได้
เออมันก็ถ้าเกิดข้างล่างไม่ไม่ไม่แข็งแรงมันก็อาจจะมีการทรุดแล้วก็ไปทำอันตรายให้กับอุโมงค์เพิ่มเติม
ครับ
ก็เป็นเหตุผลที่ต้องทำให้ grout คือ grout เนี่ยหมายว่าเอาพวกซีเมนต์ที่มันแข็งตัวเนี่ยฉีดลงไปเพื่อให้มันเกิดเป็นสภาพที่แข็งแรงอยู่ใต้นะมันจะเห็นไอ้ไอ้ตัวฟ้าใช่ไหม
ครับครับไอ้ท่อท่อ
สีฟ้า
พี วี ซี ฟ้าๆครับ
ตอนสีสีฟ้าเนี่ยคือการที่เขาอัด
ครับ
อัดพวกซีเมนต์ทางขวาด้วยใช่ไหม
ขวาด้วยครับ
อัดซีเมนต์ลงไป
สองสองข้างของอุโมงค์เลยครับ
จัดเจาะสองข้างก็คืออุโมงค์เนี่ยมันเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณหกเมตรห้าสิบด้านนอก
ครับ
เขาก็จะสองเมตรซ้ายสองเมตรขวา
ครับ
ก็รวมแล้วระยะก็จะเป็นประมาณสิบเมตรสองฝั่งห่างกันสิบเมตรแล้วก็เอาเนี่ยเอาเอาซีเมนต์อัดลงไปซีเมนต์ก็จะใส่ในใน ซิลิเกตอะไรนะโซเดียมซิลิเกต
โซเดียมซิลิเกตครับ
เพื่อให้มันเกิดแข็งตัวเร็วเพราะถ้าเกิดแข็งตัวไม่เร็วมันก็จะไหลอาจจะไหลไปที่อื่นได้ก็ให้มันแข็งตัวเร็วขึ้นก็ทำให้ดินมันแข็งแรงขึ้นพอดินมันแข็งแรงปุ๊บมันก็เป็นฐานรากเป็นเหมือนกับเป็นฐานที่มั่นคงก็สามารถเอาวัสดุถมกลับเริ่มถมได้แล้วก็จะเป็นฐานที่ทำให้เราไปรื้ออาคารได้ดีขึ้นแล้วก็ทำให้หยุดการสไลด์ตรงนี้เพิ่มขึ้นด้วยนะมันก็ต้องเป็นค่อยเป็นค่อยไปตามหลักวิศวกรรมครับเราเอาเองก็ต้องฟังผู้เชี่ยวชาญเขานะผมไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญหรอก
ครับ ครับ
เราก็คอยมามอนิเตอร์เรื่องความปลอดภัย อันนี้เรามุมมองเรามาจากถนนสามเสนนะมองมองมุ่งหน้าไปทางราชวิถีนะครับแล้วก็ตึกอาคารของเราก็อยู่ขวามือแต่อาคารเราก็มั่นคงไม่มีขยับเลยใช่ไหม
ไม่มีเลยครับแข็งแรง
นะ ตอนนี้ก็อาคาร อันนี้ก็ไปแล้วนะตอนนี้ตำรวจแต่ว่าก็เหลืออาคารนี้ก็มีรอยแตกร้าวละแต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากก็ลองรอดูว่าแต่ยังเข้าไม่ได้เนาะ
ครับ
ยังเข้าไม่ได้ก็ต้องเอาให้ความมั่นใจแต่ก็เริ่มมีรอยแตกร้าวนิดหน่อย
ครับ
ก็มาจากการทรุดตัวของดินแล้วหอพักอ่ะ
แฟลตตำรวจ
เออหอแฝดแฝด
ยังยังไม่ให้เข้าอยู่ครับจนกว่าจะแบ็คคิวเสร็จหรือ
แต่ก็มีขยับตัวนิดหน่อยนะ โอเค
หรือไอตัวสอนอเสร็จก่อนครับ
ครับ โอเคครับก็เดินหน้าฝนวันนี้อาจจะมีนะนิดหน่อย
นิดหน่อยครับ
ไม่กลัวแล้วใช่ไหมฝน
ไม่กลัวแล้วครับ
โอเค
เครื่องสูบน้ำสปพอยู่นี่ครับ
วันนี้ก็อาจจะมีฝนนิดหน่อยแต่ว่าก็คือตอนนี้ร่องความกดอากาศต่ำมันพาดผ่านกรุงเทพมหานครพอดีวันนี้เป็นวันที่น้ำทะเลขึ้นหนุนสูงสุดนะของช่วงเดือนนี้นะ ก็อาจจะแต่ว่าก็จะมีระยะห่างจากแนวป้องกันเราเป็นเมตรเลยครับมันก็ไม่ต้องกังวลแต่อาจจะมีที่แบบอยู่ริมน้ำที่มีรอยเลื่อบ้างรอยรั่วบ้างหรือว่าที่อยู่นอกเขื่อนก็อาจจะมีปัญหาแต่เราก็เข้าไปดูแลอยู่ โอเคครับ ก็มาอัปเดตให้พวกเราฟังนะสถานการณ์ก็ต้องอย่างเงี้ยต้องไปด้วยความรอบคอบนะแล้วก็ เราเองก็คอยเฝ้าดูเพราะว่าเป็นงานของรฟมกับผู้รับเหมาก็เป็นคนดำเนินการมันอยู่ในพื้นที่ที่เขาชอบและเป็นงานเทคนิคมากอ่ะผมเองก็ไม่ได้มีความรู้มาก เราก็ฟังเขาแล้วก็มาบรรยายพวกเราฟังอีกทีหนึ่งว่าสถานการณ์เป็นยังไงนะครับ ก็พยายามจะเอาให้มันเร็วแล้วก็ปลอดภัยที่สุดน่ะแล้วก็ได้ได้คืนผืนจราจรให้ โอเคครับประมาณนี้นะ อ่ะก็ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวเรามีงานวิ่งใช่ไหมวันอาทิตย์นี้วิ่งล้อมเมืองที่แถวนี้วิ่งที่สถานพระรามแปดนี่เองของโรงพยาบาลราชวิถีนี่แหละ ก็เดี๋ยวมีงานวันอาทิตย์กันส่วนพรุ่งนี้ก็มีงานหลายงานเลยช่วงนี้เออนะ โอเควันนี้ long weekend นะหยุดวันศุกร์ไอ้จันทร์ไอ้วันจันทร์หยุดใช่ไหมก็พักผ่อนครับพวกเราเสาร์อาทิตย์จันทร์นะ ก็จะได้มีพลังกลับคืนกลับมากลับมางานกัน โอเคไปแล้วครับฟังอัปเดตให้เราฟังนะขอบคุณมาก